ใกล้จะมาแล้วนะคะสำหรับรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ จาก Honda ใครกำลังสนใจรุ่นนี้อยู่ วันนี้ออมสินมาบอกโปรโมชั่นค่ะ
โปรโมชั่นพิเศษดอกเบี้ยเริ่มต้น หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และถ้าเกิดเป็นลูกค้าเก่า ดอกเบี้ยลดอีก สามสิบ สตางค์เลยนะ พร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งด้วยค่ะ โปรขนาดนี้ยังไม่หมดนะ ฟรี home charger พร้อมติดตั้งให้ด้วยนะมูลค่า หกหมื่น บาท พร้อมฟรีสายชาร์จแบบพกพา มูลค่า เก้าพันห้าร้อย บาทค่ะ ฟรีแพ็กเกจเช็คระยะค่าแรงค่าอะไหล่ ห้า ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลกันไปเลย รับประกันคุณภาพรถใหม่ พร้อมกับ Honda ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ให้ใช้บริการฟรีเลยค่ะ ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโล อย่างใดอย่างหนึ่งมาถึงก่อน ก่อน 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 รับประกันแบตเตอรี่ อี วี พร้อมระบบขับเคลื่อน อี วี มากถึง แปด ปีหรือ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโล แล้วแต่ว่า อย่างใดอย่างหนึ่งมาถึงก่อนนะคะ คุ้มขนาดนี้ไม่เป็นเจ้าของได้ยังไงคะสำหรับ Honda รถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้ Honda Automobile ประเทศไทยจำกัดนำเข้ามาเองเลยนะ ดังนั้นคุณลูกค้าสามารถเข้าศูนย์บริการ Honda ได้ทั่วประเทศ สองร้อยยี่สิบสี่ แห่งนะคะ ซื้อกับใครไม่มั่นใจเท่ากับซื้อกับออมสิน Honda ติดต่อมาได้เลยนะจ๊ะ ตามนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ